หน้าจอหลัก2จาก2
Auto TTS.
วิธีตั้งค่า รับสายวางสาย ให้สะดวกและเหมาะสม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Vandam Channel นะครับโหมดการเรียนรู้การใช้งานสมาร์ทโฟนในระบบ Android สำหรับคนตาบอดนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ เพื่อ ในการรับสายวางสายที่ ง่ายๆนะครับ ให้ รับได้ง่ายแล้วก็วางสายได้ง่ายในโทรศัพท์มือถือในระบบ Android นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้หรือการตั้งค่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้ว ลุยกันเลย เริ่มต้นนะครับให้ไปที่การตั้งค่านะครับ ถ้าใครยังไม่อยู่ที่หน้าจอหลักก็กลับไปที่อยู่ที่หน้าจอ หลักนะครับ
Play Store.
พออยู่ที่หน้าจอหลักแล้วไปที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้2นิ้วปัดขึ้นนะครับปึ๊บ
รายชื่อ F
YouTube.
เพื่อที่จะไปที่รายชื่อแอปทั้งหมดนะครับ
YouTube.
ทีนี้ผมก็จะเลื่อน นะครับเลื่อนหน้าจอ นะครับมาอยู่ที่
หน้าต่างแจ้งเตือน
เอาโทษ
5 นาเปิดสัญญาณ
ขออภั ย
Wi-Fi.
เต็ม
Wi-Fi, Shinobu 5G.
พอดีใช้2 มือ
Moto App Launcher.
นะครับ
Beyond
โอเค
รายชื่อ
Play Store. Photos. Moto.
ไปที่
Auto TTS.
2 นิ้วปัดขึ้นไป
รายชื่อ F
ที่รายชื่อแอปนะ
Master Recorder. 0130.
1
ครับ
Line. Lazada. Google One.
พอดี ตอนนี้ใช้หลายแอปมาก สอนกันนะครับ
แสดงรายการที่1ถึง35จาก5
7-Eleven.
โอเค
ตัวเลือก
อุ๊ยไปโดน
กล้องถ่ายรูปอยู่ในตาการตั้งค่า
ขัดข้องนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้มือเดียว <laughs> อีกมือหนึ่งถือไมค์อยู่ โอเคครับ พอเจอ
การตั้งค่า
การตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับใช้1นิ้วเคาะ2ครั้งเข้าไป
การตั้งค่า ค้นหาการตั้งค่าไม่อยู่ในตารางกริด
ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ ทีนี้
Account avatar.
ปุ่ม
ก็ไปที่การเข้าใช้งานการช่วยการเข้าถึงก็ได้นะครับใช้2นิ้วปัดขึ้นเพื่อเลื่อนหน้าไปเลยนะครับ สำหรับ
Google.
บริการ การให้คะแนน
Google.
ไลฟ์สไตล์ดิการเข้าถึงโปรแกรมอ่านหน้าจอ
นะครับ
การแสดงผลส่วนควบคุมการโต้ตอบ
พอเจอการเข้าถึงแล้วก็ใช้2นิ้วใช้1นิ้วเคาะ2ครั้งเข้าไปนะครับ
การเข้าถึง กลับปุ่ม ไม่อยู่ในรายการ
หลังจากนั้นนะครับใช้1นิ้ว ปัดหาคำสั่งผมจะใช้2นิ้วปัดขึ้นเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ
เสียงแบบโมโน คำบรรยายภาพสด แสดง เสียงและข้อความบทการนำทางของระบบ
ใช้1 นิ้วปัดไปทาง
การสั่น และระดับการโต้ เวลาดำเนินการ
นะครับ
การหน่วงเวลาด้วย หมุนหน้าจอกดปุ่มเปิดปิดเพื่อวางสาย เปิดสวิตช์ แสดงรายการที่ 11ถึง 23การกดปุ่มเปิดปิดเพื่อวางสาย
ของผมจะมีตรงนี้นะครับ
เปิดสวิตช์
กดปุ่มเปิดปิดเพื่อวางสาย ถ้าใครปิดอยู่ก็ใช้1นิ้วเคาะ2ครั้งเพื่อเปิดนะครับ
ปิด
ของผม
เปิด
ใช้1นิ้วเคาะ2ครั้งเพื่อเปิด จะช่วยยังไงเวลาเราคุยสายเสร็จนะครับเราก็ใช้กดปุ่มวางสายหรือว่ากดปุ่มปิดหรือเปิดเครื่องนั่นเองกดปุ่ม power นั่นแหละนะครับ กดปุ๊บมันก็จะวางสายไปเลยนะ ในกรณีที่ใครใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็น ค่ายใหญ่ๆนะครับเช่น Samsung อะไรพวกนี้ครับเขาก็จะมี การกดปุ่มเพิ่มเสียงเพื่อรับสายอะไรประมาณนี้แล้วก็เข้าไปตั้งค่าที่ตรงนั้นนะครับแต่ผมเป็น Android Pure นะครับเป็น Motorola นะครับซึ่งมันกำหนดไว้ให้อยู่แล้วโดยการปัด เมื่อมีสายโทรเข้าเนี่ย นะครับถ้าใครก็แล้วแต่ถ้าใครที่ไม่มีปุ่มเหมือนของผมนะครับไม่มีปุ่มรับสายเหมือนของผมเนี่ย ให้ใช้2นิ้วปัดขึ้นนะครับเพราะเมื่อมีสายโทรเข้าปุ๊บให้ใช้2นิ้วปัดขึ้นที่หน้าจอได้เลย นะครับมันก็จะรับสายให้นะครับ ลองดูแล้วลองโทรเข้าโทรออกดูว่าใช้ได้ไหมนะครับ คลิปสั้นๆนะครับวันนี้ การตั้งค่าง่ายๆนะครับ แล้วก็เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการ ใช้งานโทรศัพท์มือถือในระบบ Android ของกลุ่มคนตาบอดเรานะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนั่นแหละนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะครับ เรียนรู้สมาร์ทโฟนในระบบ Android สำหรับคนตาบอดไม่ยากจริงๆสวัสดีครับ